น้องมินนี่กินโอวัลตินกับขนมปัง จะได้โตได้แข็งแรง ใช่ไหม
ใช่
เออ อร่อยไหม
อร่อย
เออ งับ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  เออ กินเก่งจังเลย อาหารเช้าสุดแสนอร่อย ใช่ไหม
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยหันมายิ้มด้วยยิ้มใส่กล้องด้วยลูก
มีสิงโตหมาสิงโต นั่นไง น้องมานี่ไม่กลัว น้องมานี่กลัวหมาสิงโต พูดสิลูก
จักรจีจัง
จักรจี จักรจีตรงไหน
ตรงนี้
จักรจีตรงนี้ เก่งจังเลย
เก่งจังเลยน้องกินโอวัลตินอร่อย
อร่อยไหมครับ
พอแล้ว
อร่อยไหม
เอาเขาทำยาวๆสิเนาะเขาจะได้ดูยาวๆไปแล้วเหรอ
พอแล้ว
บอกนักเกดไหมบอกนักเกดว่าอร่อยไหมบอกนักเกดหน่อยสิลูก
พอแล้ว
เอา
บอกนักเกดหน่อยบอกนักเกดหน่อยเร็ว
ฟันไปไหนอ่ะ ฮะ
บอกนักเกดหน่อยเร็วนักเกดกินโอวัลตินไหมกับกาแฟบอกนักเกดหน่อยเร็ว อย่าถ่ายมาโต๊ะนะของรกมากเลย
เอาหน้ายายด้วยไหม
ไม่
เอาหน่อยเปล่า
ได้ไม่ออกสื่อ
มินี่ก็พูดดี พูดที่ละพูดเหมือนกับอะไรที่เขาเล่นกันนั่นเยอะๆน่ะใน YouTube น่ะ น้องอะไรอ่ะสองคนนะ
น้อง มินนี่น้อง มินนี่ น้องมินนี่ กับพี่มิกกี้
น้องนี่กับพี่นิกกี้ กินโอวัลติน
มินี่ชอบดูอะไรใน YouTube
แล้วก็เพื่อนน้องด้วย
เหรอชอบดูอะไรใน
เพื่
YouTube
อนน้องชื่อว่า
น้องอะไรคะ
มะนาว
เหรอ สวย
มะนาวเล่นกับน้องอยู่
เหรอ เก่งมากเลย เก่งมากเลย โตแล้วอยากมาอยู่บ้านยายอีกไหมอยากมานอนกับยายอีกไหม ทีนี้ถ้าอยากมานอนบ้านยายต้อง ตั้งใจเรียนหนังสือนะ รู้ไหม โต แล้วก็อย่า
นั่นคืออะไร
พ่อ มาขึ้นแล้วอ่ะ
ฮะ
มาขึ้นแล้วอ่ะ
ขึ้นแล้วเหรอ ยังไม่ขึ้น
อันนี้ขึ้นแล้วอ่ะ
อ๋อ ขึ้นแล้วตรงนั้น อันไหนอีก
อันนี้ยังไม่ขึ้นสองอัน
อืม
ขอเทป
อืม
อันนี้
อืม เอาไว้ทำอะไร
เอาเนี้ยออกก่อน
เอาไว้
ว้าย
เอาไว้พันต้นไม้
มาแล้วจัง ไม่ได้พันต้นไม้เลยนะเช้าแล้ว
เช้าแล้วดี
โบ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  โบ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 ยาวแหละแล้วก็ ฉีกออก ฉีกออกฉีกออกฉีกออก ฉีกออกเลยนะ
เอ้า
ดุมบวย
ขาดไหม
ขาด
ทำไมมันเหนียวจังเลยอ่ะ
เหนียวมากไง
เนาะเหนียวมากเลย
ติดกาวติดกาวอ่ะ
มันมีกาวด้วย
โอ้ยดึงไม่ได้
อ้า <laughs> จะกินกล้องอยู่เรื่อยเลย
ลองถ่ายนี่
ไหม
เอาถุงมือน้อย
ถุงมือใส่กันหนาว
อีกอันนึงไปไหนไม่รู้นักเกตเอาไปไหน
ถุงมือสวยจังเลย เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ดึงต้นไม้
อ๋อ เอาไว้ปลูกต้นไม้เหรอ
ใช
มัน่จะไม่เปื้อนเหรอ
ไม่เปื้อน
เดี๋ยวไปซักซะหน่อย
อืม
นุ่มจังเลยมันไปอีกไหนล่ะ
โอ้
ว้าย
ย
ลูกค้า
นิ้วก็ออก
นิ้วก็นิ้วไก่
อืม นิ้วก้อยก็ออก
ฝนยังไม่ลิ้น แค่นิดหน่อยเอง
อะไร
ฝนตกนิดหน่อย
ฝนตกนิดหน่อย ก็ทำให้เป็นไข้ได้
ไม่เป็นไข้
อืมน้องมินนี่จะเป็นคนปลูกต้นไม้เหรอ
ใช่
อืม
อันนี้ยังไม่ขึ้นน้องจะ ปลูกให้มันขึ้น
โอ้ เก่งจังเลย
ใช้นี้
ฮะ
ใช้นี้สีดำๆ
ใช่
มันสีดำๆก็ขึ้นได้อยู่นะ ได้อยู่
ขึ้นได้เหรอ ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้อยู่
อ๋อ
เพราะใส่ถุงมือมาแล้ว
อืม พร้อม อึ๊บ
จับไม่ได้
ดำเปื้อน
เดี๋ยวนิ้วจะพัง
ว้าว ใครตดวะ
ตาตาตา ตาแป๊ะตด
เด้อ
ต้องเอาไปล้างว้ายนิ้วก้อยโผล่ออกมาอีก
โผล่ออกมาอีกแล้ว